ครับผม มา หลังจากที่ รอบเมื่อกี้นะครับ เราตีสี่สิบเอ็ดง่ายเกินนะครับ งบ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม เนี่ย เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เอ็ม ก็หมดไป สิบเก้า เอ็ม นะครับ เออ เจ้าของ ไอ ดี แกก็บอกว่า เออ ถ้างั้น สัก ร้อย เอ็ม ไปนะครับ กาเบียน สัก ร้อย เอ็ม ไป ตอนนี้ก็อยู่บวกแปดเหมือนเดิมนะครับ บวกแปดอีกแล้ว ออฟอันนี้ก็ไม่สวยเท่า อี เอส นะ ตอนบวกแปด ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูกันว่างบ ร้อย เอ็ม ต่อจากนี้นะครับ เราจะเห็นเลข สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับผม ไป มาถึงก็เก้าเลยเหรอ แต่ออฟไม่ค่อยสวยนะ แต่ไม่เป็นไรเรา
ปลอบใจตัวเอง
เราตีเอาเลข
ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว และน้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง กลับค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้
เออ
จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
จะหมดกี่ เอ็ม เนาะ
โอ้
มากกว่าจะหมดกี่ เอ็ม ก็คือหมดตัวเนี่ยเราจะสี่สิบเอ็ดไหมเนี่ย
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อย อี เอสตุนไว้แล้ว
เริ่มไม่อีกกี่หน
ใช่ปะ
นะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ
โอ้ล่วงลงสี่ลงห้าเลย
แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ สิ่งที่เธอทำ
ซื้อเกียร์มาไว้ก่อน เดี๋ยวเกมเด้ง
กลับย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจเจ็บไปทำไม อยากหนีให้ไกลสักทีแต่เมื่อได้มองดวงดา
โอ้กาเบียนตึงว่ะ
วและเห็นว่ามันสวยดีใจมันกลับคิด
กาเบียนวนไปวนมาอยู่
จะดีกว่าไหมถ้ามีเธออยู่ตรงนี้ จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเอง
โอ้โห
ซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
เกินปุยมุย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ มันวนแต่อยู่สี่ห้าหกอ่ะ
ทำไม
ดูดิ
ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หน
โอ้โห ไม่ไปไหนมาไหนเลย
นะคนใจ
เออ แต่ Exotic จะตีถูกกว่าตำนานนะเห็นไหม
ร้า ย ปวดไปทั้งหัวใจ
คลิกละแสนสองแสนเองเห็นปะน่ะ
แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
ดูดิ ขึ้นบวกเจ็ดเป็นสามแสน
เพราะฉันนั้นหลงใจ
บวกแปดสี่แสน
ให้เธอ แม้ว่าเธอ
กลับมาบวกแปดเหมือนเดิม
จะทำให้ช้ำเท่าไรฉัน
ก็พอได้ ก็พอได้อยู่
ยังมีใจ
ก็พอได้ลุ้น
แม้ว่าใคร
โอ้โห เอาอีกแล้ว
ต่อให้ฉุดรั้งเท่าไร ฉันนั้นหลงใจ
ผมว่า หมดตัวว่ะ
ให้เธอ
ผมว่าหมดตัวว่ะ กลับมาแปดเหมือนเดิม
โอ้
เวียดนาม
ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ออฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็อย่างว่าครับ
เธอ ไม่ยังทน
เรา ตีเอาเลขเอาลุ้นเลข แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนะ
เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย
แต่ อี เอส อะได้ทั้งเลขได้ทั้งออฟอะ
ปวดไปทั้งหัวใจ
อือหือ
เธอเจียนตายขาดเธอไม่ได้
เออ อู้เน่าจัด
เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
โอ้โห ตีตั้งนานก็เพิ่งหมดไป ยี่สิบ เอ็ม นะ
ปลอบใจตัวเอง
มันตีไม่ค่อยแพงครับ
ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว
มันตีไม่ค่อยแพง กลับมาแปดอีกแล้ว
แต่น้ำตายังไหลลงสิ่งที่ประคอง
อีมันไม่ไปไหนมาไหนโอ้ ทำไม อี เอส off มันขึ้นน้อยจังวะ เอ้ยกาเบียน
กลับค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
หัวจะปวดว่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หน
ออฟเราไม่ค่อยสวยเลยวะ
นะ คนใจร้าย
ไม่สวยแต่ขอสิบเอ็ดได้ไหม
ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
เหมือนเดิม เราจะบิงสองอันพอ ใช้เก้าไปสิบ
เพราะฉันนั้นหลงใจ
กับสิบไปสิบเอ็ด
ให้เธอ
ตามสูตร มันเป็นสูตรของทางร้าน
สิ่งที่เธอทำ
จุกรู
กลับย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจเจ็บไปทำไม
น่ะอย่าบอกนะ เอาต่อเลยแล้วกัน ต่อเลยแล้วกัน เป็นสูตร
อยากหนีให้ไกลสักทีแต่เมื่อได้มองดวงดาว
อืม
และเห็นว่ามันสวยดีใจมันกลับคิดจะดีกว่าไหมถ้ามีเธออยู่ตรงนี้
นึกว่าติด นึกว่าจะติดสิบเอ็ดอีก ถ้าติดนี่คือโอ้โห เอาเรื่องเลยนะ
จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้
เหมือนเดิม
ย
โอโจ้ด้วย
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
ยาวอ่ะ
เริ่มไม่อีกกี่หน
ก็มาดี
นะ คนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
จบละ จบละความฝันเรา
เพราะฉันนั้นหลงใจ
ล่วงลงมาเจ็ดมาแปดอีกแล้ว
ให้เธอ แม้ว่าเธอ จะทำให้ช้ำเท่าไหร่ฉันยังมีใจ แม้ว่าใคร ต่อให้ฉันรั้งเท่าไร ฉันนั้นหลงใจให้เธอ
สถานการณ์ตึงเครียดจัด บวกไม่แพง เอาล่าสุด ล่าสุดทีมงานมากดบัฟให้เอา
เจ็บไปทั้งหัวใจ
ล่าสุดทีมงานมาดูเราบวกรถมาคิดว่าไงวะ
ยังทน
แม่งมากดบัฟให้แล้วก็หนีอ่ะ
เริ่มไม่อีกกี่หนนะ
ให้ติดหน่อยดีทีมงานฮัลโหล
คนใจร้า ยปวดไปทั้งหัวใจ
ขอติดสิบเอ็ดได้ปะ
แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
คนกันเอง
เพราะฉันนั้นหลงใจ
คนกันเองนะ โอ้โห
ให้เธอ
โอ้โห หมดไปกี่ เอ็ม แล้ววะคันเนี้ย สี่สิบ เอ็ม
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว แต่น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง กลับค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้
โอ้โห ได้บูทอยู่นิดนึงแม็กไม่มา เราอย่าดูออฟเลยดีกว่าเรามาตีเอาเลขกันเนี่ย
จะหลุดพ้นเมื่อไร
เรามาตีเอาเลข
ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเอง
ไม่เอาหรอกออฟใช่ปะ
ซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
ก็ไปดี
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เฮ้อ
ทำไมยังทน
เฮ้อ เป็นไงล่ะไม่เอาออฟใช่ไหม ได้เลย
เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
สี่สิบเอ็ม ผ่านไป
เพราะฉันนั้นหลงใจให้เธอ
รัวๆไปเลย รัวๆไปเลย
สิ่งที่เธอทำ กลับย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจเจ็บไปทำไม
ไม่ต้องใส่คาไปเลย รัวๆไปเลย
อยากหนีให้ไกลสักทีแต่เมื่อได้มองดวงดาว
เรียบร้อย แม่งล่วงมาสามเลย เฮ้ย
และเห็นว่ามันสวยดีใจมันก็คิดจะดีกว่าไหมถ้ามีเธออยู่ตรงนี้
เฮ้ย แต่มันก็ขึ้นแปดขึ้นเก้าบ่อยอยู่นะเนี่ย เออ อยู่แถวๆนี้แหละ อย่าไปล่วงลงไปล่างเลย
จะพ้นเมื่อไร
เดี๋ยวมันจะท่อ
ทำไมอยู่ตรงนี้
ท้อ พักก่อนวะ
ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
โอ้โห ไม่ไปไหนมาไหนเลย พวกแม็ก พวกอันเนี้ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ไม่ไปไหนมาไหนเลย
ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ
ไม่ไปไหนมาไหนเลย
แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ แม้ว่าเธอ จะทำให้ช้ำเท่าไหร่ฉันยังมีใจ แม้ว่าใคร ต่อให้ฉุดรั้งเท่าไหร่ ฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
ล่วง ไม่ใช่มาล่วงก็ม่วงได้นะครับ ผมชอบอ่ะมันขึ้นรัวๆแบบเนี้ย ผมก็จะตีรัว
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจเธอไม่ยังทน
ๆนี่เราได้เข้าจริงแล้วเนี่ย โอ้โห แม็กยังไม่ถึงร้อยเลย
เริ่มไม่อีกกี่หน
รอบนี้เราจะไม่ปิดนะครับทุกคน เราจะให้เห็นกันไปเลย
นะ
ถ้าเลขขึ้นหน้ารถก็คือติด
คนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
ถ้าเลขไม่ขึ้นก็คือไม่ติด <laughs> ผมเลยอยากชอบเลย
เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
<sighs> แม่งเอ้ย ขึ้นสิบโคตรบ่อย
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว แต่น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง กลับค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้
ผมว่าเหงาว่ะ
จะหลุดพ้นเมื่อไร
คันเนี้ย ดูทรงดูท่าแล้ว
ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เรียบร้อยสามสี่ห้าวน โอ้
ทำไมยังทน
จบแล้ว
เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
โอ้ไม่ไปไหนมาไหนเลย
เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ สิ่งที่เธอทำ
กว่าจะขึ้นเลขเจ็ด
กลับย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจเจ็บไปทำไม อยากหนีให้ไกลสักทีแต่เมื่อได้มองดวงดา
โอ้ติดยากว่ะคันเนี้ย
วและเห็นว่ามันสวยดีใจมันก็คิดจะดีกว่าไหมถ้ามีเธออยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ก็ติดสิบง่ายอยู่นะ แต่สิบเอ็ด
จะหลุดพ้นเมื่อไร
สิบเอ็ดเงียบกริบ
ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่คนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
โอ้โห
เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
โอ้โห
แม้ว่าเธอ จะทำให้ช้ำเท่าไหร่ฉันยังมีใจ
โอ้โห ไม่ขึ้นเลย
แม้ว่าใคร
อะไรเนี่ย ฮัลโหล
ต่อให้ฉุดรั้งเท่าไหร่
ปวดหัวว่ะ
ฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ตีติดยากว่ะ
เธอไม่ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
สถานการณ์ตึงเครียดจัด
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว
โอ้โห เออ
แต่น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง
ทีมงานมากดบัฟให้แม่งไม่ติดเลย เกินปุยมุ้ย
กลับค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้
โอ้โห
จะหลุดพ้นเมื่อไร
โอ้โห
ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเอง
อือหือ
ซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ย
ล่วงอีกแล้ว
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
คาขึ้นแปดไว้ก่อนเดี๋ยวไปบิงโกคา
เริ่มไม่อีกกี่หน
โอ้ แปดเธอ
นะ คนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
แปดเธอเร็วๆ ผมละอย่างชอบเลย
เพราะฉันนั้นหลงใจ
ผมละอย่างชอบเลย
ให้เธอ
ตีแล้วก็ออฟไม่ขึ้นไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ ไม่มีอะไรแบบโดดเด่นขึ้นมาให้เรา
สิ่งที่เธอทำ
ให้เราปิดหูปิดตา
กลับย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจเจ็บไปทำไม
เหลืองบอีกห้าสิบเอ็ม
อยากหนีให้ไกลสักทีแต่เมื่อได้มองดวงดาวและเห็นว่ามันสวยดีใจมันกลับคิดจะดีกว่าไหมถ้ามีเธออยู่ตรงนี้ จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หน
พอแล้ว
นะคน
เฮ้ยไม่ใส่ดีกว่า
ใจร้าย
แพง
ปวดไปทั้งหัวใจ
คาแพง
แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
โอ้
เพราะฉันนั้นลงใจ
อืม ตอนแรกก็ขึ้นเก้าขึ้นสิบบ่อยอยู่นะ
แม้ว่าเธอ
ช่วงหลังๆไม่เห็นเลย
จะทำให้ช้ำเท่าไรฉันยังมีใจ แม้ว่าใคร ต่อให้ฉุดรั้งเท่าไร ฉันนั้นลงใจให้เธอ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจเธอไม่ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
โอ้โห
เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ปลอบใจตัวเอง
พอดีไหมเรา บวกแล้วท้อว่ะ
ว่าฉันเริ่มเลยเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว แต่น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง
ตายอย่างนี้
กลับค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
โอ้โห
โอ้ ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หน
ไม่ได้ชิงเลยอ่ะ
นะคนใจร้า ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
โอ้ ออฟก็ไม่มีอะไรดีไม่ไปไหนมาไหนเลย
เพราะฉันนั้นหลงใจ
โอ้โห
ให้เธอ
ร่วง ร่วงครับร่วง
สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้ฉันยิ่งเข้าใจเจ็บไปทำไม
เนี่ยมันวนอยู่สี่ห้าหกนานเกิน
นี้ให้ไกลสักทีแต่เมื่อได้มองดวงดาวและเห็นว่ามันสวยดีใจมันกลับคิดจะดีกว่าไหมถ้ามีเธออยู่ตรงนี้ จะหลุดพ้นเมื่อไร เธอไม่อยู่ตรงนี้ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
ก็มาดี ก็มาดี
โอ้ ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม
เรียบร้อย ก็มาดี
ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้า
โอ้โห
ย ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ แม้ว่าเธอ จะทำให้ช้ำเท่า
ก็มาดี
ไหร่ฉัน
ก็มาดีโอ้เก้าเหลือหกท้อเลยผม
ยัง มีใจ แม้ว่าใคร ต่อให้ฉันรั้งเท่าไหร่ ฉันนั้นลงใจ ให้เธอ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะ
แปดเหลือหกโอ้ เกินปุยมุย
คน ใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ
ทีมงานมากดบัฟให้ไม่ติดเลยว่ะ
ให้เธอ
แย่แย่แย่อย่างนี้ อยากอยากให้มัน เอ็ม ละบาทจังเลยเนาะ ตีสักพัน เอ็ม เนี่ยนั่งบวกกัน เออ โอ้ ไม่เห็นเลขสิบเลย เนี่ยมันสามสี่ห้าวนกันรัวๆเลยอ่ะ โอเคนะครับผมก็ตังหมดนะครับ ตังหมดร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ออฟก็ไม่ไปไหนมาไหนอ่ะไม่มีอะไรแบบโดดเด่นขึ้นมามันตีไม่ติดครับมันตียังไงก็ไม่รู้อ่ะตียากมากเลย นะครับผมก็ พอนะครับพอไม่อยากจะพูดเยอะแยกย้ายครับ แยกย้าย